คอกแรกของตะเบนนะครับคอกนี้ครับก็ได้มีลูกแล้วครับนะรอเขาฟักเป็นตัวครับ อ่ะมาดูคอกนี้กันครับ คอกนี้ที่เปลี่ยนแม่ครับเปลี่ยนแม่ ครับ นี่ก็อีกวันหนึ่งแล้วครับนะเป็นเวลาห้าโมงยี่สิบครับผม ก็ คอกแรกของตะเบนนะครับคอกนี้ครับก็ได้มีลูกแล้วครับนะรอเขาฟักเป็นตัวครับ แล้ว คอกนี้ก็ เปลี่ยนแม่นะครับผมนะเปลี่ยนแม่ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า จะได้ลูกไหมครับวันนี้ เขาจะยอมให้รัดไหมแม่ตัวใหม่ อันนี้แม่ตัวที่รัดเมื่อวานนะครับนะ นี่ครับ หางลุยเลยครับนะ หางลุยเลย เรือตาก้อนของเราครับไม่ยอมครับนะ อีหนูไม่ยอมครับอีหนูไม่ยอม <laughs> หางลุยเลย <laughs> ซึมไปพักหนึ่งเลยนะครับนะซึมเลย อืมบาดเจ็บครับบาดเจ็บ ก็ตัวนี้ก็แม่ที่รัดไปเมื่อวานครับนะที่ยอมให้รัดครับแข็งแรงครับยังแข็งแรงอยู่ตัวนี้ก็ว่ายหางตกๆเหมือนเดิมครับ ตัวที่ไข่ไหลครับ อ่ะอยู่ก้นอ่างอีกแล้วก้น โหลอีกแล้ว ครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่าจะมีลูกปลาไหม อันนี้ที่เราได้ลูกแล้วนะครับ ครับปลาปลา ลูกยังไม่ออกมานะครับนะ ยังไม่มีลูกออกมาครับ ไข่ฝ่อหรือเปล่า ไม่รู้นะครับนะมือใหม่เดี๋ยวรอดูกันครับ เราดูครับว่าจะมีลูกปลาออกมาไหม อ่ะมาดูคอกนี้กันครับ คอกนี้ที่เปลี่ยนแม่ครับเปลี่ยนแม่ โอ้ อะไรเนี่ย ไม่ได้นะครับนะไม่ได้ ตัวผู้ก็ไม่ไล่แล้วครับ มีไข่ไหมไม่มีครับ ไม่มีเลยครับผม มีแต่วอร์ดครับนะไม่มีไข่ขาวๆเลยครับ เออไม่ได้นะครับผมนะไม่ได้ ทำไงดีเดี๋ยวตัวผู้มัน ตัวผู้มันไล่จน ไม่ไหวแล้วหรือเปล่าครับหมดแรงไล่แล้ว <laughs> ไม่มีตัวไหนยอมเลย เออวอร์ดก็ไม่ก่อแล้วครับนะ ก่ออยู่ครับข้างๆก่อเป็นข้างๆนะครับ เอาไงดีเนาะนี่ อ๋อตัวเมียไล่ตัวผู้ครับผมนะ นี่ครับนี่ครับนี่ครับสาเหตุ <laughs> ตัวเมียไล่ตัวผู้ซะงั้นครับผม <laughs> เออเพิ่งเคยเห็นครับตัวผู้บอกโอ้ไม่ไหวแล้ว <laughs> เออตัวผู้หนีตัวเมียครับเป็นไงครับเป็นไงครับ เออเป็นไงล่ะ <laughs> เออแปลกดีครับนะเดี๋ยวไปขุนใหม่ครับนะตัวผู้ครับ ฟัดกับตัวแรกแล้วครับนะอาจจะหมดแรงครับนะตัวที่สองก็ฟัดไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจับแยกครับไปขุนใหม่ไม่เป็นไรครับนะรอลุ้นคอกเดียวครับ ลุ้นคอกเดียว หางกระโดงตัวผู้นี่ลุ่ยหมดแล้วครับผมนะ หางกระโดงตัวผู้ลุ่ยหมดละ แต่ตะเบนจะจับขึ้นโหลครับนะก็ลุ้นลุ้นคอกนี้ครับ รอให้เขาเกิดครับผม อ่ะไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายการเพาะปลาครับผมนะ เรียนรู้ไปด้วยกันครับ ก็มารอลุ้นว่าจะเป็นตัวไหมครับนะหรือไข่จะ ฝ่อไข่จะเน่าหรือยังไงครับไม่รู้ ต้องรอดูกันต่อไปครับผม เบนมาอัปเดตให้ดูครับ ลากันไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ